ที่สองแล้วที่ทำเหมือนขบวนการอาชญากรเลยเขาทำเขาเหมือนรูปแบบ อาชญากรผมว่าคนทำเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มนักศึกษาผมถือว่าพวกนี้ไม่ใช่กลุ่มนักศึกษาแต่กลุ่มมันเหมือนเป็น เริ่มต้นของกลุ่มอาชญากรรมเขามีขั้นตอนการทำงานของเขามางั้นการทำงานของทีมสืบสวนที่มองไม่ใช่ทีมที่จะทำแบบทั่วไปแล้วนี่คือองค์กรอาชญากรเล็กๆพี่ก็รับไม่ได้นะครับที่ไม่ กระสุนไม่โดนครูอันนี้พี่รับไม่ได้พี่จะปราบปรามพวกนี้แบบเฉียบขาด หลายจังหวัดที่มีลักษณะของการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วยิงกันเช่นสมุทรปราการหรือจังหวัดนนท์ที่มีเหตุอย่างนี้พี่สั่งการผู้การถ้ามีเหตุพี่ จะมีมาตรการลงโทษ ผู้การจังหวัดเลยถ้า control อาชญากรรมพวกนี้ไม่อยู่งั้น ในบกน.ไหนก็แล้วแต่ต่อไปก็ต้องมีมาตรการ เชิงรุกแล้วพี่สั่งชุดป่าชาดะให้เกิดให้ออกลาดตระเวนให้ออกดูแลความปลอดภัยในชีวิตพวกนี้ตำรวจเห็นตำรวจต้องกลัวไม่ใช่มายิงกันอย่างนี้พี่สั่งการอย่างนั้นนนท์สมุทรปราการจะต้องเงียบลง
แล้วทางคดีพอมีความ
เอาเป็นสุดท้ายเนาะสุดท้ายคำถามสุดท้าย
ทางคดีมีความคืบหน้าไหมท่าน
ตอนนี้พี่เดี๋ยวพี่ยังไม่ตัวพี่เองยังไม่ได้รับรายงานเลยนะครับแต่การแนวการสืบสวนเนี่ยกำลังสืบไล่คือถ้ามาบอกน้องว่าเขากระทำอะไรอยู่เขาก็จะรู้ว่าพวกนี้มันมีองค์กรมันวางแผนมาเป็นแบบองค์กรเลยนี่มันทำอย่างเงี้ยครั้งที่สองแล้วมันมีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายของมันชัดเจนไม่ได้ขี่มาแล้วเจอคนนี้แล้วยิง
หมายถึง
หมายหัว
หมายถึงว่าไอ้ผู้คนร้ายคนนี้เคยก่อเหตุที่อื่นมาแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง ไม่ลักษณะแผนประทุษกรรมคนร้ายมันเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันมีเป้าหมายชัดเจนว่ามันจะยิงคนนี้ นั่นแหละครับ
ยิงคือยิงคู่อริ
ใช่ถูกต้องครับไม่ใช่
แล้ว